การเสียเวลา
ครับผม พบกับนักร้องประกวดหมายเลข
ลำดับที่ 11 ครับ
ครับ
นักร้องเสียงสถานฟ้า ผู้ใหญ่ซ่า โนนสง่า กุญชวัฒน์บุตรดีวงศ์ กับบทเพลงที่มีชื่อว่า ขอพรพ่อพระไสย
เรียนท่านคณะกรรมการนะครับ กราบสวัสดีพี่น้องชาวอำเภอพรเจริญทุกท่านนะครับวันนี้รวมกันมวลซืนโฮเซลนะพี่น้องเนาะ ผมนะครับนายกุลชวัฒน์บดิวงศ์นะเป็นตัวแทนของตำบลหนองสร้างนะครับนี่ มี ก่อนล้ำมาฝากนะครับ วันฟังเอาเด้อพี่น้องเด้อกับเชิญรับฟังครับ ละขออย่ามีเว้นตองสิ่งมัวมองอย่ามา ผ่าน ละลูกวันหวานนบจอกอขอพรผ่านเบิ่งแย่ ละสาธุสาธุเด้อผู้แจ้งให้แยงซองประกายสี องค์พระวีทรงฤทธิ์ขอวันทากามาเจ้า โลกมาวันหลานมาเฝ้าองค์บรมกรมกราบใส บารมีขอพระใส ผู้เลือเรื่องกะเดืองฟ้าเทพาพังให้ทรงพร ละนุ่งบึงการมาขออ่อนวอนพ่อให้นำสู่ ซอยเอ็นดู ชีวิตให้สุขี อย่ามีหอนเหิน เอาเซอ ก้มกราบปันธาตุเทียนบูชาขอบารมี กราบลงสามทีคนคำดีพ่อจงคุ้มครองช่วยดลบันดาลให้สุขสดใสพ้นภัยทั้งพ้องยังลือชื่อเสียงดังก้องไม่เป็นสองและเป็นรองใครจากอยู่ลำน้ำโขงยังขัดสนหันดินนนเลยมา ลำบากสักพาก็บุญญาองค์พ่อพระไสย ปล่อยไฟมาลายพรพาในจรจากบ้านมาไกล วันนี้พ่อจงอวยชัยให้หนุ่มน้องไทยนั้นจงเจริญ โอ้ยนอนักหนีจากบ้านไปให้ป่านะหันหน้ามาเสียงมาไฟแดงถือไม้ไปลองลำฟองดอกแดงย้ำอยากแกนแรง ตกละกังต้องเขียนบ่งเห็นทัก แต่ดูบางยาไม้วางป่าปล่อยลูกยังคอยป่าละไม่บ่สิ้นยังสู่บ่เศร้า วันพ่อเจ้าสู่ทรงสมหวังตั้งแต่จิตจิตน้ำเอิญ เชิญคุณพ่อทรงฤทธิ์ที่สถิตที่เมืองนอกคาย มาไล่โลกก่อนไหวอย่าได้แช่เชือน มนต์คลังพ่อยังประเสริฐที่เลือทุกคนลือเรื่อง ความดีเป็นสีของเมืองนากระเดื่องดังไกลไม่เบา หลวงพ่อพระไสย วัดโพชัยไกลไกลข้ามลือเป็นที่ยึดถือศูนย์รวมใจสองฝั่งไทยลาวลุงเลี้ยงคือพระแม่โคกเมืองหนองคายไม่เคยซบเซา วันที่เห็นที่หมดเจ้าช่วยเปิดทางโลกช้างด้วยเธอเอ้า โอ้ยนอนางความหวังที่ตั้งใจเคยมีความที่ยังอยู่บุญพระลามีสีทรงอยู่สุขยำแม่เด้ออย่าให้เธอสูดทรงทนงานมือก็จริงแหบบังบาดเป็นในทางทนงานจุดใหม่ยังสดใสเสียงอีสานกบหน่อยคอยเจ้าบังแหงอย่าให้แรงแรงทรงทัดท่าไทยเพื่อชาติและกันขอพระไทยน้ำอยู่ ไอ้ปู่สอจงสู่คำเอ่ย ขอบคุณครับ ครับผมครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ขอเสียงให้กับนักร้องเสียง ฟ้าสถาน จากพ่อใหญ่กุณฑวัฒน์บุตติวงศ์โนนสง่าส่งเข้าประกวด พี่น้องหนองหัวสร้างเสียงดังๆ นอกจากเป็นพุทธอ๋อคือเมอยแต่บัดนี้ นอกจากเป็นผู้นำท้องที่ท้องถิ่นที่มีคุณภาพนะครับเสียงยังดีร้องเพลงเก่งลีลาเด็ด ยังมีอีกช่วงหนึ่งครับสำหรับดอกไม้เนาะ
เดี๋ยวเด็ดอีหยังลีลานี่เด็ดอีหยัง
ฮะ
ลีลาเด็ดหยัง
เด็ดดอกไม้น้ำมันนี่แหละ
อันโคตรซกก็อยากไรอยู่เด้อติบก็ได้
ก็สร้างข่อยได้แล้วทราบ
ว้าย
ขอบคุณนะคะคุณแม่ค่ะขอบคุณสำหรับของขวัญใจสำหรับโฆษกนะครับขอบคุณครับบ่ว่าใบได้แต่เมื่อแม่เด้อหำกับใบได้ได้กับโฆษกนี่
เอาให้อีกหนึ่งดอก จกเทละ5 บาทครับผม4 เทือ20 บาท
จ้า
คันตกหลายๆเทือเมาไปเลย100ยกเลย
เอามาแล้ว เดี๋ยวเอาไว้โอกาสต่อไปแม่ จะได้บายหำโคศก
เป็นวันจุ
นักร้องท่านต่อไปครับ
นักร้องลำดับที่ 12
โอมโอมโอม
นักร้องหนุ่มเสียงก้องทงนา ศักดาแรงสู้
มาในผลงานเพลง
พอบักเบนครับผม
เรียนท่านนายอำเภอและแขกผู้มีเกียรติทุกท่านครับ ผมนายศักดาแรงสู้ครับ เป็นตัวแทนตำบลดอนยะนางครับผม มาในเพลง พอบักเบนครับผม
เป็นผลงานเพลงของอาจารย์สนุกสิงห์มาศนะครับผมที่ได้ขับกล่อมแล้วก็ฝากผลงานเพลงไว้ให้กับพวกเราได้ฟัง
ว่าสิปา เมียเฒ่า หนีไปเอา เมียใหม่ สงสารใจบักเป็นเห็นแล้วเหตุบ่ลง ยานไปลงคารมยอง ก้อนท้องกายเป็นก้อนกลัว บัดหาเพิ่นมีผัว ตัวให้ป่าแม่บักเป็นปมด้อยไปนั่งโง่ ลงข้าลงสาวผมสั้น ย่านปังใจ ไปแล้วเบื่อ ตัวให้แยกทั้งนี้ ผู้เสียใจแมันบักเป็นกำพร้า สิว่าพายคนไทย เออเออ โอ้ โอ้ นี่น้อง คนที่ยังมาเป็นตาสังกะทอง เริ่มใหม่นะครับผม ขอโทษครับผม ลงทีครับ
เอา ซ้อมครับ ซ้อม อาจารย์นักดนตรีครับผม อาจารย์นักดนตรีซ้อมครับ เหมือนกันเนี่ย
ได้ครับ
ขออนุญาตซ้อมนะครับ ว่างานนี้ซ้อม มีคนเตะปาก มีคนเตะปากหน่อยหนึ่งนะครับ ผมขออนุญาตซ้อม
ขออภัยครับผม ว่าสิปาเมียเขา หนีไปเอาเมียใหม่ สงสารใจบักเป็นเห็นแล้วเฮ็ดบ่ลง ย่านไปหลงคารมยอง ก้อนทองกลายเป็นก้อนกลัว บัดหาเพิ่นมีผัว ตัวให้ป่าแม่บักเป็นปมด้อยข่อยนั่งโอ้ หลงคารมสาวผมสั้น ย่านปันใจให้แล้วเบื่อ ตัวให้แยกทางหนี ผู้เสียใจแม่นบากเป็น เป็นกำพร้า สิว่าพายคนไทย เอ้ย โอ้ย น้อ ครับ ขอบคุณครับ คนที่ยังมาเป็นตาสังเอาหายประทับใจหลาย ริมฝีปากบางบาง พูดแบบนี้กับกี่คนแล้วนาง อย่าเดินหลงทาง เอวบางบอก ใจหนึ่งเกิน อีกใจก็จดจ่อ ลับลับหล่อหล่อ พอวุ่นวายสับสน อยากพาเมียเก่าเอาคนใหม่มาย้อน อยากคือรู้ตัวลูกเป็นคนไปเที่ยว ตั้งเมียเก่า โอ้อีหลีเด้ชาย เพื่อลายเด้อเมียเขา ขอบคุณครับ